เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
แล้วแต่ ใส่ไข่ธรรมดา
ใส่ไข่ธรรมดา ไม่ชอบข้างในที่มันไม่ได้มาสักพักหนึ่งมันสวยมาก
อืมเมื่อก่อนมันเต็มเต็ม
เออ ไอ้คนเด็กวัยรุ่นแม่ง
นี่ก็ปรับนานแล้วยังบาง เขาปรับเต็นท์ไม่ออกนานแล้วยัง
ก็เพิ่งไม่มีวันนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
ไม่มีอาทิตย์ละวัน
อ๋อ อาทิตย์ละ1 วัน
อาทิตย์ละวันที่จะเป็น
ปกติเขาจะเป็นวันอังคาร
ที่สะอาดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เขาจะหยุดให้อาทิตย์ละวัน
อ๋ออยู่แต่ที่ตะวัน
ไม่ได้มานานนะเห็นแล้วแปลกตา
ส่วนมากจะเป็นวันอังคาร วันอังคารจะเก็บของไม่ทันเลยค่อยแบบ
อาจจะของอีสาน
ตรงมันเนี่ยไม่ใช่น้ำตาลนะ
ใส่
สวัสดีครับ เดี๋ยว น้องน้องน้อง ครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารทั้งคู่นะครับ
มีบัตรไหม
เอาพาสปอร์ตให้ตำรวจเช็คทั้งคู่เลยครับ
ทำอยู่ครับ
เรามีบัตรไหม
เล่นลูกค้าครับ ลูกค้า
มีบัตรไหมบัตรพาสปอร์ตมีไหม
ที่เรา
ก็ไม่ทางโน้นทางโน้นทางโน้นไม่เกี่ยวกับผม ครับแต่ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับอยู่ในการควบคุมของตำรวจแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีบัตรแล้ว บัตรก็
เอาคุณพี่พอแล้ว
ใช่
เป็นยังไง